มา <laughs> จัดหนักจัดเต็มครับงานนี้ เอากล่องไม่เบิ่งครับ เป็นกล่องไส้ดีครับ เป็นกล่องไส้ดีนี่ครับผมนะ กล่องที่ว่าผมไอ้ใส่บาร์สิบเอ็ดจุดแปด New West นะครับส่งให้ลูกค้านะครับ เสียเบิ้งหน่อยครับ ปัญหามันเกิดเกิดบ่อยเหลือเกิน ก็เลยเฮ็ดคลิปไปเบิ้งหน่อยนะครับเนาะ มีลูกค้าซื้ออันซื้อใน ซื้อบาร์ผมไปนะครับ บาร์ New West สิบเอ็ดจุดแปดไป บัดที่นี่ไปหอดปั๊บ เพิ่นว่าเห็นกล้องน้อยๆสั่นกอดดอดอยู่เพิ่นว่า มันแม่นมันมีบาร์แท้เพราะบาร์เจ้าใส่บาร์สั่นไหมผมบอกเองประมาณนี้ครับ มีคนถามกันมา อ่าโทรกลับมาหาผมหลายหลายนะครับ ที่ว่าสั่งบาร์ผมไปนะ เขาว่ากล้องมันขึ้นน้อยๆก็ดอดหนึ่งมันแมนบ่บาร์สิบเอ็ดจุดแปดทั้งที่สั่นแท้ครับว่า ผมเลยเสียเฮ็ดคลิปไปเบิ่งครับ มาเบิ่งว่าผมใส่ผมมันเอาบาร์นี่ ใส่กล้องลักษณะใดนะครับ มาเบิ่งกันครับที่บอกอ่าครับมาเบิ่งครับ อันนี้คือกล่องไซส์ดีนะครับ นี่เห็นบ่ครับ ไซส์ดีนะครับ ผมที่ว่าผมไอ ผมใส่บาร์สู่ไปให้ลูกค้านะครับเนาะบาร์ นี่ครับ อันนี้คือบาร์ New West พี่น้อง บาร์ New West สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วครับเดี๋ยวสีเบิ่งเด้อเดี๋ยวก่อน นี่ครับ นี่เห็นบ่นี่ นี่ครับนี่สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วครับผมบ่ตัวดอกนี่ครับนี่ บาร์ New West สิบเอ็ดจุดแปด นิ้ว เดี๋ยวสีเบิ่งด้านในก็ได้ครับ บาร์มันแมนสิบเอ็ดจุดแปด นิ้วแท้บ่เนาะ ผมจะออกมาเบิ่งครับเขาที่เคลือบพลาสติกมาแบบนี้อย่างดีเลย ชึบนี่ครับ นะ นี่ครับผมเดี๋ยวสิเบิ่งตัวตัวเลขครับว่า สิบเอ็ดจุดแปด เด้อ นี่ครับ สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วครับนี่เห็นบ่ ชัดเจนบ่นี่ครับ อันนี้คือบาร์ สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วของ New West นะครับเป็นบาร์หัวตูครับผมนะ มันนี่ลักษณะการใส่นี่ใส่กล่องนี่ครับผมบ่ได้วางแบบนี้เด้นะครับ การวางแบบนี้นี่มันใส่บ่ได้ครับเสียได้ว่ากล่องมันสิน้อยกว่าบาร์มันสิเลื่อยออกมาอีกครับ ถ้าว่าว่างลักษณะนี้บ่ได้นะครับ ผมสิวางในลักษณะนี้ครับตรงให้ลูกค้าครับ แบบนี้ผมสิเอาเอาไล่นี่ลงแบบนี้ครับนะ อ่ามันก็สิไปไปพร้อมซ่องซ่องตัวนี้เนาะซ่องกระดาษตัวนี้ ไปอย่างนี้แม่นบ่ครับ ผมสิกระแทก ผมก็สิเอามือพับบีบให้มันหักแบบนี้ครับตอนส่งลูกค้านี่บีบแบบนี้ครับเพื่อให้บาร์นี่มันสั่นนะครับเพื่อที่ได้ลงกองได้ ลักษณะของการลงกองนะครับผมสิว่างไล่เอ่อทะแยงมุมนะครับทะแยงมุมกล่องแบบนี้ครับนี่เห็นบ่ นี่แบบนี้ครับผมนี่นะ นี่ครับมันสิลงในพอดีเป๊ะ แบบฟิตฟิตฟิตหน่อยๆครับฟิตบ่หลาย ลงในพอดีถ้าผมลงในลักษณะลักษณะนี้มันใส่บ่ได้ครับเห็นบ่นี่ครับ เห็นว่ามันเลื่อยเลื่อยมาหนีบอย่างหลายเลยเห็นบ่นี่ใส่บ่ได้นะครับ พอที่นี่ลูกค้าสั่งซื้อไปก็เลยก็เลยโทรมาถามว่า เจ้าได้ส่งบาร์สิบเอ็ดจุดแปดไหมผมแท้บ่ เพราะว่ามันสั่นครับว่านี่นี่พอติดกล่องแฟบพอติดกล่องแล้วเนี่ยเบิ่งแล้วมันสั่นกระดอดครับ ครับ สิบเอ็ดจุดห้านิ้วยังยังสิลงบ่ได้เลยยังประมาณนี้นะครับเนาะมันน้อยเกินไปยังประมาณนี้นะครับนะเขาเข้าใจไว้สั้น ก็เลยโทรมาถามแล้วก็มีลูกค้าบางคนตีของกลับมาครับ เขาเข้าใจว่าผมหลอกเขาสินะว่าผมใส่บาร์สั้นๆไปให้ ตีของกลับมาก็มีนะครับผมเลยจะเฮ็ดคลิปเบิ่ง ที่จริงไอ้มันมีซองแบบเป็นแบนอยู่นะครับ ผมยังไม่ได้ซื้อมาเลยพี่น้อง สำหรับใส่แบบว่าใส่บาร์โดยเฉพาะครับเป็นซองมันแบนแบนตามรูปรูปยาวๆสีเลยนะครับกล้องมันแบนแบบนี้ก็มีแต่ผมยังไม่ได้ซื้อมาผมก็ ผมใส่ผมซื้อมันกล้องอันนี้มาหลายที่แหละครับ ใส่เป็นปียังหมดเลยซื้อมาอย่างหลายเลยครับเป็นแบบหลายร้อยกล่องเกือบพันๆกล่องนะครับก็เลยต้องใส่หมดนะครับผมเนาะ นี่ครับโอเคเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าที่ซื้อไปกันซื้อสร้างซื้อบาร์ผมไปนี่ผมสิลงกองใส่ดี ใส่ดีตัวนี้นี่ ทุกคนเลยนะครับนะ แล้วก็ลักษณะกองก็สิเป็นลักษณะสั้นๆแค่นี้ นะครับ แบบนี้นะครับเนาะไม่ต้องไม่ต้องตกใจเด้อ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมกล่องมันสั้นกุดุด <laughs> อะไรวะกุดุดทำไมมันสั้นจุดจูขนาดนี้มันใช่หรือเปล่าไม่ต้องสงสัยนะครับเบื้องคลิปนี้จบแล้วนี่คงเสียหายของสงสัยเนาะ บัดที่นี่ อ่าคำมีคนสร้างโซ่นะผมก็เดี๋ยวโซ่นี่แพ็คแพ็คติดกระบายเลยครับแพ็คติดตีไปน้ำกันเลยคือว่าบ่ให้ขยับออกหากันนะครับผมเนาะอ่ะ โอเคตำหนิกันนาที่หายสงสัยเนาะครับเนาะอ่ะ อ่าครับ ชัดเจนนะครับชัดเจน <laughs> หายสงสัยเนาะครับเนาะสำหรับคนที่สงสัยมากแหละคนที่ว่าตีของกลับมานะครับ ตีของกลับมาหลายคนอยู่เลยครับนะผมส่งบาไปให้ตีกลับมาว่าผมตัวนะครับว่าส่งบาตันไปให้อย่างที่นะครับนะโอเคที่มีเราประมาณนี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อน